สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเข็มขัดสายไนล่อน BOG รุ่น B-45 ค่ะ มี 4 ลายให้เลือกนะคะ ดำล้วน เทาลายขาว ดำลายเขียวเหลือง และน้ำเงินลายขาวค่ะ ดีไซน์คลาสสิกออกแบบทันสมัย เหมาะกับสายลุยสายผจญภัยนะคะ ความยาวเข็มขัดรวมหัว 123 เซน รองรับขนาดเอวถึง 43 นิ้วนะคะ หัวเข็มขัดนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ ใช้วัสดุอย่างดีนะคะ มีคุณภาพค่ะ ตัวสายค่ะ ผลิตจากสายไนล่อนนะคะ ถักอย่างแน่นหนาค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ งานละเอียดมากเลยนะคะรุ่นนี้ แล้วก็ปรับระดับได้ถึง 10 ระดับเลยค่ะ ปลายสายค่ะ มีการเก็บขอบอย่างดีนะคะ ไม่หลุดไม่ลุ่ยค่ะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ล็อกแน่นนะคะ ไม่หลุดไม่เลื่อนนะคะ ระหว่างการใช้ค่ะ สินค้าของเรานะคะ มีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากลูกค้ามีข้อสงสัย สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ